วันนี้เพิ่งตื่นนอนแล้วก็จะไปดูว่าพ่อบ้านกำลังทำกับข้าวอะไรอยู่ค่ะ นี่ค่ะสามีค่ะ
Hello.
เป็นคนอินเดีย say something in Hindi
आप लोग कैसे हैं?
means
How you guys are? I hope you guys are doing great. And this is Sunday. We are free. Like so. Let's see what Pinku is cooking.
It's so long. <laughs> และนี่คือพ่อบ้านของเราค่ะทาดา Say your name.
What? Say your name Pinku.
Pingu.
Yes.
แล้ววันนี้เราก็มาดูว่าเขาทำกับข้าวอะไรค่ะ
This egg curry.
อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ปนี
Yeah.
ตอนนี้เราเทหัวหอมลงไปนะคะ
Onion is red and some broccoli and tofu. फिर अंडा.
ไข่ของอินเดียเป็นสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ด นี่คือไข่ไก่นะคะ ของบ้านเราจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลหน่อยเนาะ แล้วก็ฟองนี้ค่อนข้างเล็ก แต่ของบ้านเราจะเป็นมีหลายเบอร์ บางทีเวลาไปซื้อไข่กลับมาจากข้างนอกเนี่ย เราจะได้ไข่หลายไซส์
Wow.
สีมันจะอ่อนกว่าไข่ไก่ของไทย มันจะพอทุกครั้งที่เขาทำไข่เจียวออกมา มันก็จะกลายเป็นสีแบบขาวๆอ่ะ ตอนแรกนึกว่าเขาทำไข่ขาวให้ แต่จริงๆก็คือไม่ใช่ไข่ขาวเนาะ สีของเขามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เห็นไหมคะว่าไข่เนี่ยพอทำออกมาเนี่ย ไข่เจียวที่เห็นเนี่ย มันไม่เหลืองอ่ะ มันเป็นสีขาว <laughs> เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไข่ที่อินเดียเนาะ จริงๆมันมีไข่ที่เป็นแบบสีน้ำตาลด้วยเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาก็นิยมซื้อสีขาว
Please video. Pinku भैया WhatsApp.
คนคงจะสงสัยว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ เรากำลังจะทำข้าวผัดนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งของพระศิวะนะคะ ซึ่งเราจะต้องงดเนื้อสัตว์นะคะ งดพวกกระเทียม แล้วก็หัวหอมนะคะ
Movie.
งดพวกไข่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากกินไม่ได้นะคะ ก็เลย
This egg.
ใส่ไข่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เราจะใส่พริกไทยนะคะ เม็ดพริกไทย พริกไทยดำ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ พ่อบ้านทำครก ทำสากแตกนะคะ เราก็เลยมีแต่ครก
Oh boy.
แต่ไม่มีสาก ตอนนี้นะคะ เราจะใช้วิธี Indian Style ในการบดพริกไทยนะคะ อันนี้เขาคือไม้นวดโรตีนะคะ เป็นไงคะ นี่ก็ได้อย่างนี้ ไม่ค่อยละเอียดนะ แต่ว่าแบบ ก็เอาเท่าที่มีอ่ะ ไม่เอาเศษใหญ่ๆนะคะ เอาเศษแค่แบบที่ละเอียด ละเอียดหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ
This no small. ठीक है, paneer this.
กำลังจะใส่ปลานิลลงไปนะคะ ผัดกับผัด ใส่ข้าวลงไปนะคะ นี่ค่ะ ข้าวสำหรับ 3 คนทานนะคะ ซึ่งเจนนาทานแค่นี้นะคะ นอกนั้นก็คือสามีค่ะ นิกูบายานะคะ
This.
มันเป็นโซยาซอส ไม่ต้องใช้ผ้านะคะ เขามีที่คีบแบบนี้ เวลาจะทำก็คีบเอาค่ะ ของบ้านเราจะใช้ผ้าเนาะ หรือไม่ก็ใช้ไอตัวถุงมือ เพราะบ้านนะคะจะให้เราทำการเทสนะคะว่าอร่อยไหม ก็ได้แหละขาดน้ำตาลนะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่นิยมใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็หนึ่งอย่างที่ที่นี่ห้ามทำก็คือ ช้อนที่เรากินแล้ว หรือกับข้าวที่เรากินเข้าไปแล้ว ห้ามเทกลับลงไปในหม้อ เคยทำช่วงมาใหม่ๆเนี่ยเคยทำแล้วก็แค่แตะนิดนึงอ่ะ เอาช้อนเราไปแตะแบบเทสอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่กินอะไรเงี้ย แล้วมันเหลือเยอะ เราก็เทกลับใส่หม้อแล้วเขาจะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นชูท่านะคะ ก็คือช้อนเนี่ย ถ้าเรากินแล้วมันเท่ากับว่าแตะน้ำลาย โดนน้ำลายเราแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าเป็นของที่ถูกใช้ไปแล้ว ถ้าจะกินเนี่ยก็คือให้เทใส่ถ้วยหรือเทใส่จานแล้วก็ตัก ใช้ช้อนตัวเองนี่แหละตักกินนะคะ
हरा मिर्चा दे। Hello, I'm going to take shower now. I'm going to take shower. It's very hot, too hot in India right now.
และนี่คือการอาบน้ำของสามีนะคะแปรง You say you want to take a shower?
After a while I'll take. I'm feeling a little lazy. Sunday na. Let me enjoy.
อยากบอกว่าคลิปนี้เนี่ยห้ามโชว์ให้ที่บ้านสามีดูนะคะ เพราะว่ามีทั้งไข่นะคะ มีทั้งหัวหอมนะคะ <laughs> ไม่งั้นคือโดนด่าแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าไข่ของอินเดีย แม้ขนาดสุกอ่ะ มันยังเป็นสีแบบ สีไม่เหลืองอ่ะ มันยังเป็นสีครีมครีมอ่ะ ถ้าถามว่ามาอยู่อินเดียตั้งนานเนี่ย ชินกับอาหารอินเดียหรือยังนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ยังไม่ชิน อาหารอินเดียเนี่ย ถ้า เราไม่ได้กินทุกวันอ่ะ มันอร่อย แต่ถ้าเรากินทุกวัน มันเบื่อนะคะ อันนี้บอกตรงๆ ไม่ใช่ว่าอาหารอินเดียไม่อร่อย แต่มันอร่อย แต่ว่ามันเป็นอาหารที่ไม่ถูกปากเราอ่ะ เราไม่เคยกินแบบนี้ในทุกๆวัน แล้วพอเราต้องมากินทุกๆวัน มันทำให้เราเบื่อ เราเป็นคนไทยอ่ะเนาะ เราก็ต้องแบบ กินอะไรที่มันหลากหลายนะคะ ถ้าแบบอาหารบ้านเรามันก็จะมีแบบกะเพรา ผัดซีอิ๊ว แกงส้มใต้อย่างเงี้ย น้ำพริกอ่องอย่างเงี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ย คิดถึงบ้าน <laughs> ข้อดีของอาหารอินเดียเนี่ย ก็คือว่ามันมีแต่ผักนะคะ ผัก เยอะมากนะคะ ทุกมื้อเนี่ยมีผักหมดเลย แล้วก็ วัตถุดิบที่เขานิยมใช้กันเนี่ย หลักๆก็จะเป็นหัวหอมใช้ในเกือบทุกเมนูนะคะ แล้วก็ มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งนี่คือกินจนเบื่อนะคะ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นผักต่างๆ ผักนู่นผักนี่ แต่ถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ย ผักที่เมืองไทยเนี่ยมีเยอะกว่ามากนะคะ แบบมะเขือพวงเอย ผักกวางตุ้ง ผักคะน้าเนี่ยที่นี่จะไม่มีนะคะ อย่างผักกาดขาวเนี่ยก็หายากนะคะ หายาก ไม่แน่ใจว่าที่เมืองอื่นของอินเดียเนี่ยจะหาได้ง่ายหรือเปล่า แต่ว่าเมืองที่เราอยู่เนี่ยก็คือหาค่อนข้างยากนะคะ กว่าจะหลุดออกมาเนี่ย ก็ เป็นเดือนกว่าจะหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ นอกนั้นเนี่ย มันก็จะมีพวกแป้งนะคะ แป้งโรตี จริงๆการกินแป้งมันก็เหมือนกินเจป่ะ รู้สึกว่าคนที่เขางดทานเนื้อ แล้วเขากินแต่แป้ง กินแต่ผักเนี่ย ผิวเขาจะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของอาหารอินเดียนะคะ ที่ มันทำให้ผิวเราดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกับผู้หญิง คิดว่าสำคัญกับผู้หญิงนะคะ ก็คือพวก ถั่วนะคะ ของอินเดียเนี่ยเขาจะมีพวกแกงถั่วเยอะมาก แล้วก็ จะมีถั่วที่แบบหลากหลายชนิดมาก ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วขาว ถั่วพริก ชิกพีนะคะ ก็มีหมดนะคะ ซึ่ง การกินถั่วมันก็โปรตีนอะเนาะ มันก็ทำให้ผิวพรรณเส้นผมดูดีขึ้นมานะคะ ข้อเสียของอาหารอินเดียนะคะ ก็คือลมเยอะมาก ไอ้พวกถั่ว พวกปนีนะคะ แล้วก็พวกผักบางชนิดอย่างผักดอกกะหล่ำ บรอกโคลีอย่างเงี้ย พวกเนี้ยกินเข้าไปมันก็ทำให้เกิดแก๊ส ในท้องนะคะ ตอนที่มาอินเดียใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก เราก็กินกิน เอ๊ะ แต่แบบกินเข้าไปแล้วทำไมท้องเราป่องวะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นยังโทษโรตีอยู่เลย แต่หลังๆก็คือโอเค อยู่ไปแล้วก็เขาก็บอกกันว่า เออเนี่ย พวกกินพวกเนี้ยมันทำให้เกิดแก๊สนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือโรตีนะคะ โรตีเนี่ยก็เหมือนกินแล้วมันไม่ย่อยอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าสาเหตุหลักๆเป็นที่โรตีหรือว่าเป็นที่เวลาในการกินของเรานะคะ อย่างที่อินเดียเนี่ยวัฒนธรรมการกินอาหารมื้อเย็นของเขาเนี่ยคือเขากินตอน4ทุ่มนะคะ ซึ่ง4ทุ่มกินเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นก็เข้านอน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ระบบ ย่อยอาหารของเราเนี่ยมัน ผิดปกตินะคะ แล้วก็มันทำให้เราลงพุง อันนี้เป็น สิ่งสำคัญนะคะ ช่วงมาอินเดียใหม่ๆเนี่ย ทั้งท้องอืดทั้งลงพุง จุกอาหารไม่ย่อย เราก็เลยมียาประจำตัวสองชนิด ก็คืออันนึงก็คือลดลมในท้อง อันนึงก็คือ ช่วยย่อยอาหารนะคะ แต่หลังๆเราก็พยายามปรับแหละ ซึ่งก็ดีขึ้น และ activity ยามบ่ายของวันนี้นะคะ ก็คือ คริกเก็ตนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ สามีบอกว่าคริกเก็ตเนี่ย เป็นการแข่งขันระหว่างอินเดียกับอังกฤษนะคะ เป็นรอบ เหมือนรอบ final เลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่า กติกาหรือว่าการแข่งขันเนี่ยมันเล่นยังไงนะคะ เพราะว่า แมตช์เนี่ย เห็นแข่งมา 3 วันแล้ว ยังไม่จบเลย <laughs> คริกเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่คนอินเดียเนี่ยเขานิยมเล่นกันมากนะคะ จริงๆเคยเห็นตอนที่เรียนอยู่ที่สิงคโปร์เคยเห็น กลุ่มนักเรียนชาวอินเดียหรือว่าปากีอะไรเนี่ยเขาจะชอบเล่นกันอยู่ที่สนามหญ้าที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเล่นยังไง แล้วตอนนี้ แม้ว่าแต่งงาน มาอยู่ที่นี่ก็หลายเดือนแล้ว เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะคะว่ามันเล่นยังไง <laughs> How's the game, baby?
It's going on. India is doing good.
แมตช์นี้นะคะเริ่มตั้งแต่บ่าย3โมงครึ่งแล้วก็จะไปจบตอน3ทุ่มหรือ4ทุ่มนะคะ ยาวมาก ยังคงอยู่กับคริกเก็ตนะคะ
Wow, that's a four. That's a four.
ถามว่ารู้เรื่องและยินดีไปกับเขาไหมก็คือไม่นะคะ เพราะว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เกมจะจบเนาะ ก็ 5 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว น่าจะไปหยุดที่ 6 ชั่วโมงไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เป็นเกมที่นานมากๆ แต่ว่าถ้าเรารู้กฎหรือว่า เรารู้วิธีการเล่นเนี่ย มันก็คงจะสนุกกว่าเกมนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้ก็ไม่รู้อะเนาะ ในระหว่างที่เกมยังไม่จบนะคะตอนนี้เราก็มาดูกันว่ามื้อเย็นเนี่ยเราจะกินอะไรกันนะคะเดี๋ยวขอโชว์ให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าแกงอลูดำนะคะ อลูดำก็คือมีมันฝรั่งนะคะ กับเครื่องเทศผงเครื่องเทศมาซาลาบางอย่างนะคะ รวมกันกลายเป็นแกงอลูดำนะคะ จริงๆก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นปาราตา ปาราตา ปาราตา นะคะ เป็นแป้งโรตีแต่ว่าใส่น้ำมันนะคะ texture ของมันก็จะมีความแข็งขึ้นมานิดนึง แล้วก็ มีความ มันฉ่ำอยู่ข้างในนะคะ ตอนกัดเข้าไปค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ เป็นมื้อเย็นที่ เราจะกินกันในวันนี้นะคะ และคริกเก็ตนะคะ ก็ยังไม่จบนะคะ ตอนนี้ร้อนมากอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คิดว่าไม่ไหวแล้ว เราต้องไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ มีงานทำอีกนะคะ เกมจบแล้วนะคะทุกคน หลังจากผ่านไป 6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้จบแล้วค่ะ ผลสรุปก็คืออินเดียชนะค่ะ ปรบมือให้กับอินเดียหน่อยค่ะ